ตายแล้วไผล่ะสิมาต่อแขนต่อขาให้ลูกเจ้า
เฮ้ย ท้องยังใสอยู่ ถ้าผัวบ่อยู่ล่ะสิเฮ็ดแนวใดไผสิต่อแขนต่อขาให้ลูกมึง เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย คือนานมาแท้ นัดก็บ่เป็นนัด มึงละอีผิง นัดกูเถอะนะ กูก็สิผิดนัดคือกัน
ปาม กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาตรงเวลาพร้อม
ตรงเวลาอีหยังของมึง กูนัดบ่ายสามสิบห้ามึงมาหยังเวลานี้
เอ้ากูก็มาตรงเวลาตัวนี้มึงนัดบ่ายสามสิบห้ากูก็มาบ่ายสามสิบห้า
เฮ้ย กูนัดบ่ายสามสิบห้าแต่มึงมานี่ มันค่ำโพด
สิค่ำอีหยัง กูก็มาบ่ายสามสิบห้าตรงเวลาเป๊ะมันสิค่ำอีหยัง
เอ้าผิง นาฬิกาบ้านมึงบ่ตรงติ กูนัดบ่ายสามสิบห้าแต่นี่ มึงมา บ่ายสามสามสิบห้า
เอ้า มึงนัดกูบ่ายโมงสามสิบห้าสันติ แต่เมื่อวานน่ะกูได้ยินมึงว่าบ่ายสามสิบห้า
เฮ้ย โอ้ย กูได้หมู่ป่วงมานี่ เออ มาแล้วก็ดี กูสิคุยธุระนำมึง
มึงสิคุยเรื่องบักจอยมาหาคนงาน ไปทำงานกรุงเทพนำมันนั่นบ่
เออ กูก็ว่าสิคุยนำมึงเรื่องนี้คือกัน กูน่ะว่าสิให้ไอ้ต้าผัวกูน่ะ ไปเฮ็ดงานนำเลา ปีนี้แห้งแล้งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่พอได้ข้าวได้น้ำ
เออกูก็คิดอยู่คือกันกูว่าสิให้ผัวกูไป แต่ว่าถ้าผัวกูไป ไผล่ะสิอยู่นำกูกูก็แฮ่งท้องอยู่
มันก็ต้องอดเอาเด้อผิง คันเลาบ่ไปเฮ็ดงานน่ะ ผู้ใดล่ะสิหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเรา
เออมันก็แม่นอยู่ แต่ว่ากูก็ย้านผัวกูไปมีเมียใหม่
เออ กูก็ว่าซั้นล่ะผิง แต่มึงลองกลับไปคิดคิดเบิ่ง อยู่บ้านเราน่ะ มันหากินหาอยากบ่ได้เลย
เออเออเออ ซั้นกูสิลองไปคิดเบิ่ง ซั้นกูกลับเมือไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเด้อ มื้ออื่นกูสิมาหามึงใหม่
เอ้าเฒ่า หม้องหั้นแม่เสี่ยวผิงเลามาติ
แม่นเฒ่า อีผิงน่ะ มันมาปรึกษาข้อยเรื่องสิให้ผัวมันน่ะไปเฮ็ดงานกับไอ้จ่อย เออเฒ่า ข้อยก็อยากให้เจ้าไปอยู่เดะ
สิให้ข้อยไปเฮ็ดงานกับบักจ่อยนั่นบ่เฒ่า มันเป็นงานก่อสร้างเดะ งานก่อสร้างข้อยบ่ค่อยถนัดเว้ย
โอ๊ยเฒ่า บ่ถนัดก็ต้องเฮ็ดเดะ มันเป็นเงิน
มันเป็นเงินข้อยก็เข้าใจอยู่เฒ่า แต่ว่าปีนี้เจ้าให้ข้อยลองเบิ่งซะก่อน เทื่อมันได้ข้าวได้น้ำ ถ้ามันบ่ได้อีหลี ข้อยก็สิยอมไปให้เจ้า
เออ คันซั้นปีนี้คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้ข้าวได้น้ำ เจ้าต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพกับอ้ายจ่อยให้ข้อยเดะ เจ้าสัญญาเด้อ
ตกมาปีนี้ก็กลุ้มใจแรงวะ หรือสิเชื่อคำเมียดีวะ ฝนก็บ่ตก นาก็แล้ง น้ำก็บ่มี เอาวะ ไปก็ไป อย่างน้อย ลูกกับเมียก็ได้กินได้อยากแล้ววะ
เอ๊ มันคือหล่อยวะ
ตา ตาอยู่เฮือนบ่
เฮ้ย เสียงผู้ใดวะ
ตา อยู่เฮือนอยู่บ่ กูว่ามีธุระจะมาคุยนำมึง เอ้าแม่เสี่ยวปามบักตามึงอยู่เฮือนบ่
เอ้า พ่อเสี่ยวอาม บักต้ามันบ่อยู่เรือนดอก พู้นมันไปสวนพู้น
เอ้า แม่นซั่นบ่ มันยังไงในสวนอยู่ซั่นบ่ มันบ่มีน้ำแม่นบ่
ก็นั่นติ จักสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปก็บ่ได้ข้าวได้น้ำ
ข่อยว่า สิมาชวนมัน ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกับบักจอย บ่ฮู้ว่ามันสิไปนำข่อยบ่
หว่างวันข้อยก็ถามเลาอยู่เดะล่ะ แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่าเลาสิไปบ่
คันซั้น ได้ความว่าจั่งใด เจ้าไปบอกข้อยแหน่เด้อ ข่อยสิได้ไปพร้อมมันจั่งสิได้มีหมู่ไป
เออ ได้ความจั่งใดข้อยสิไปบอกดอก ข้อยก็อยากให้เลาไปคือกัน
ฮ้วย แม่เสี่ยว เจ้าได้จักเดือนแล้วนี่ท้องนี่
โอ๊ย ข้อยก็ได้เจ็ดเดือนนั่นล่ะ อีกสองสามเดือนก็ออกมาแล้วล่ะ
อ๋อ คันซั้นข่อยขอตัวเมือก่อนเด้อแม่เสี่ยวเดี๋ยวข่อยสิมายามใหม่
อ้ายต้า เดินทางปลอดภัยเด้ออ้าย หาเงินหาคำมาหลายหลาย ข้อยกับลูกน่ะสิท่าอยู่นี่ล่ะ
บ่ต้องห่วงดอก อ้ายไปเฮ็ดงาน ดูแลเจ้าของนำเด้อ อ้ายก็เป็นห่วงคือกัน เดี๋ยวปีหนึ่งอ้ายจั่งสิกลับมา อ้ายไปก่อนเด้อ
ปาด ปาด อุ้ย เฮ้ยบักตามึงก็มีเมียงามปานนี้วะ อันอันแม่เซียว แม่เซียว บักตาอยู่อยู่บ่
เอ้า พ่อเสี่ยว ไอ้ตาเลาบ่อยู่เลาไปเฮ็ดงานกับไอ้จ่อย
เอ้า มันไปเลยสมบ่
เออเลาไปหว่างหั้นนี่ แล้วเจ้าบ่ไปนำเขาบ่
เขาไม่ได้ไปดอกข่อยยากกับหมู่กับห้วยข่อย
อ๋อ ข้อยว่าอยู่เจ้าคือบ่ไป ก็ดีแล้วล่ะ เจ้ามีแนวเฮ็ดอยู่บ้านเรานั่น
โอ้ย เจ้าก็อยู่ผู้เดียวเนาะบาดนี่ ตายแล้ว ไผล่ะสิมาต่อแขนต่อขาให้ลูกเจ้า
เฮ้ย ต่อแขนต่อขา เอ้า มันต้องมีคนต่อแขนต่อขาให้ลูกนำบ่
ก็แม่นนั่นแหล้ว ลูกเจ้าออกมาแขนขาขาดเสียจังได
เฮ้ย เอ้า ข้อยบ่เคยรู้เลยเดะนี่พ่อเสี่ยว ผู้ใดล่ะสิต่อแขนต่อขาให้ลูกข้อย
ก็บักตาผัวเจ้าหันเด มันก็ต้องเป็นคนต่อแขนต่อขา เวลาเมียข่อยท้อง ข่อยก็ต่อแขนต่อขาให้เมียข่อยตลอด
อุ้ย มันเป็นเรื่องจริงติซั้น แล้วไอ้ต้าบ่อยู่ ผู้ใดล่ะสิต่อแขนต่อขาให้ลูกข้อย
เฮ้ย ต่อแขนต่อขา ข่อยก็พอต่อไปย้อนแล้ว แต่ว่าข่อยเคยแต่ต่อให้เมียข่อยหั่นติ
เอ้า จะต่อให้ผู้อื่นบ่ได้ซั้นติ
มันก็ต่อได้อยู่แต่มันบ่แม่นแนว
เอ้า เจ้าก็เป็นหมู่กับผัวข้อยมาตั้งโดน ส่ำนี้มันช่วยกันบ่ได้เลยบ่
เฮ้ย เรื่องนี้ข่อยซอยจะไปดอกไปเซียว เฮ้ยข่อยไปก่อนเดี๋ยวแม่ข่อยสิจม
เอ้า พ่อเสี่ยว เดี๋ยวก่อน อุ้ย ส่ำนี้ก็ช่วยกันบ่ได้ เอ้า
เอ้าปาม ว่าหันนี่แม่นจานอามอยู่บ่
แม่นพ่อเสี่ยวอาม
เอ้า แล้วบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำซุมผัวเฮาซั้นบ่
แม่น เลายากงัวยากควายเลา
แล้วมึงเป็นอิหยังมึงเฮ็ดหน้าบ่เป็นตาสิแตกแท้
โอ๊ย ก็พ่อเสี่ยวอามหั้นเลาบอกว่าผัวเราไปเฮ็ดงานกรุงเทพกันเบิด แล้วบ่มีไผต่อแขนต่อขาให้ กูก็ย้านลูกกูบ่มีแขนบ่มีขาหั้นติ
เฮ้ย มันมีเรื่องแบบนี้อยู่ซั้นบ่ กูคือบ่เคยได้ยิน
ที่แรกกูก็บ่อยากเชื่อดอก แต่เลาเว้ามามันก็พอมีมูลอยู่
โอ้ย อีปาม กูละนำหามึงทั่วบ้านอยู่
เอ้า จะนำหาข้อยเฮ็ดหยังเอื้อฝน
โอ้ยก็กูมีเรื่องสิมาบอกมึงนี่ล่ะ ตอนนี้ผัวมึงนั่นขึ้นรถไปเฮ็ดงานหรือยัง
ไปแล้วเอื้อฝน ไปตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วมึงเด็ผิงผัวมึงไปหรือยัง
ก็ไปพร้อมกันกับผัวอีปามนี่ล่ะเออฝน
โอ้ยซุ่มสูเนาะ คือปล่อยให้ผัวไปเฮ็ดงานไกลแนวนั้นแห่งท้องแห่งใสอยู่ถ้าผัวบ่อยู่ล่ะสิเฮ็ดแนวใดไผสิต่อแขนต่อขาให้ลูกมึง
เอ้าอีฝน เลาคือเว้าคือจานอามเว้าให้เราฟังเลย
เออ กูว่าแม่นคักคักผิง ตายแท้ๆเลยบัด
คันซั้นมึงมานำกู
เอ้าสูสิไปไสละหันนี่ไปนำผัวสูมาไปนำผัวสูขึ้นมา
มันเป็นผู้ใด มาหาผัวกับสอบเลยมันก็เดิมงับไปเท่านี้
พ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยว เจ้าต้องซอยซุมข่อยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเจ้าใจเย็นก่อนพวกเจ้าหมายถึงเรื่องหยังนี่
เอ้า ก็ตอนนี้ผัวพวกข้อยบ่อยู่ เขาบอกว่ามันต้องต่อแขนต่อขา เจ้าต้องต่อแขนต่อขาให้พวกข้อยเดะ
เฮ้ยเอา ข่อยก็บอกเจ้าไปแล้วแม่เสี่ยวว่าเรื่องนี้ข่อยซอยเจ้าบ่ได้
เจ้ารู้อยู่บ่จานอามว่าพ่อกับแม่ข่อยน่ะมีนาเป็นร้อยร้อยทุ่งเลย
ฮึ่ม แล้วเป็นหยังมันนี่
ถ้าเจ้าซอยต่อแขนต่อขาให้ซุมข่อย ข่อยสิแบ่งนาเจ้าให้สิบทุ่งเลย
เฮ้ย ห่วยซ้ำต่อแขนต่อขาติดหน้าสิบทงหนูเว้ย เอ้า เจ้าเสียข่อยอีบ่ไม่เสี่ยวผิง
แม่น เพื่อลูกข้อย ข้อยสิให้เจ้าได้ทุกอย่างนั่นล่ะ
โอ้ย คันบอกตั้งแต่แรกเรื่องนี้นะมันง่ายสิตาย โอ้ย โอ้ย เจ้าอย่าลืมเรื่องเมเซียวผิงหน้าสิบทงเมื่อเอื้อนนี่เจ้าไปโอนหนึ่งไข่เด้อ
เออ ข้อยน่ะมันคนจริง คำใดคำนั้น
ส่วนข้อย ข้อยขอบใจหลายหลายเด้อพ่อเสี่ยว ที่ต่อแขนต่อขาให้ลูกข้อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฒ่า ข้อยมาแล้ว เอ้า เฒ่า เจ้าคือมานั่งอยู่นี่
โอ้ย ข้อยก็ดีใจเนาะที่ลูกเราน่ะสิได้ออกมาแบบสมบูรณ์
สมบูรณ์ ลูกเราเป็นหยัง ลูกเราคือจั่งมันสมบูรณ์ดีอยู่
โอ๊ย ก็ตอนเจ้าไปนั่น มีแต่คนมาบอกข้อยว่ามันต้องมีคนมาต่อแขนต่อขาให้ลูก พอดีว่าข้อยเห็นจารย์อามหมู่เจ้านั่น เขาว่าเลาต่อแขนต่อขาให้เด็กน้อยเป็น ข้อยก็เลยให้เลามาต่อแขนต่อขาให้
เอ้ย แล้วมันต่อให้เจ้าแนวใดล่ะ
โอ๊ย เลาก็ต่อให้ข้อยแบบที่เจ้าต่อนั่นล่ะ เลาทั้งงัด เลาทั้งตอก เลาทั้งข่วน แบบเจ้าเป๊ะเลย โอ๊ย